สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเพ่ยเพ่ย อีโวลูชั่น กันเนาะทุกคน ซึ่งจี้ข้างหลังที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นหมวกไทเทเนียมแปนอวกาศรองเท้าสร้างโล่แล้วก็ดูดขังกงเนาะแผนที่ที่เราจะเล่นเนี่ยก็จะเป็นแผนที่หลุมดำอวกาศเนาะ ก็มาเดี๋ยวมารอห้องกันดีกว่าเนาะ ซึ่งเพ่ยเพ่ย อีโวลูชั่น เนี่ยก็ความสามารถก็ก็โหดอยู่นะ มันมีแลนผุดในตัวได้ไง มาในตาแรกก็มันเจอกับแฟรี่สเตลล่าเนาะ มาได้ทอยเป็นคนแรก เดี๋ยวทอยก่อนเนาะ มา จะทอยไปที่สิบสอง โอเคได้สิบไม่เป็นไร แปนจะติดไหม ไม่ติด เบิ้ลสิบสอง โอเคได้อยู่ ลุ้นแปนอวกาศอีกรอบหนึ่ง โอเคแปนติดโล่สร้างไหมโอเคโล่สร้างหนึ่งขั้นละ เด้งแปดช่องติดนะ มาเด้งมาที่เมืองคูณสอง สร้างแลนโอเค จะทอยไปที่เก้า ลุ้นแปนอีกรอบหนึ่ง แปนติดไหมโอเคติดโล่โอเคสร้างสองชั้นแล้วแต่ว่า เด้งแปดช่องไม่ติดเพราะว่ามันครบจำกัดรอบแล้ว มาสองจี้เขาดีกว่าจี้ข้างล่างของเขาก็จะมีบัตรเชิญปาร์ตี้แล้วก็รองเท้าสร้างโล่แล้วก็หมีเชฟแล้วก็อีกอันนึงคืออะไรอ่ะ อีกอันนึงคืออะไรไม่รู้อ่ะดูไม่ทันอ่ะทุกคน เอาทอยสี่ออกสอง เดี๋ยวเขาทอยได้เจ็ดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรารอก่อน อุ้ยแปนเขาติดด้วยอ่ะ รองเท้าโล่เขาไม่ออก เอ้ยรองเท้าออกแต่โล่ไม่สร้าง มาเอาเกาะเราจะได้ที่เท่าไหร่ อย่าลงเมืองเขาก็พอโอเคได้สิบ แป้น ไม่ติดอีกแล้ว เขาทอยสิบสองอ่ะ เขาเด้งเขาจะไปไหน เขาจะมาดูดเราแน่ๆเลยอ่ะ เอ้าไม่ดูดเหรอ เขามาตัดเมืองเราเฉยเลยอ้าวโดนหมีนั่นนั่น เลือกเมนูเชฟครับเอาอะไรดี ได้ซาลาเปาเหรอ โอเคขโมยเงินมา การแตกเลยเป็นไง ยึดเงินที่เรียบร้อย โอ้สร้างหลุมดำดักด้วยเบิ้ลสองเคได้อยู่ ลุ้นแปนลุ้นแปน สวยงามโล่ไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยววางหลุมไว้ที่ ตรงนี้ก่อน จัดการหมวกเข้าไปหนึ่ง เดี๋ยวจะเด้งมาตรงนี้อืม โอเค วางหลุมไว้ตรงนั้น เราจะทอยที่ ห้า แต่จริงๆว่าจะทอยสองอะนะ เอาหลุมดำไว้ตรงไหนเนี่ย เออไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค หลุมดำแปลงร่างแล้ว เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ เขาจะได้ไอ้นี่ กดขี่ระยะ โอ้โห ทอยหนึ่ง ทอยได้ไงวะ มา เดี๋ยวจะทอยไปที่สิบ เอ็ด โอเค เด้งติด สร้างหลุมดำ โอเค สร้างหลุมดำไว้ตรงนี้ ดักเขาไว้เยอะๆ จะได้ทำให้เขาเนี่ยลนลานในการเดินเนาะ แล้วก็จะได้มาตกเมืองเรา โอเค สร้างแลน มาวางต่อไปเรื่อยๆเลย โอ้โห เราจะทอยไปที่ห้า โอเค ดูดเขา ดูด ออกไหม สร้างหลุมดำไว้ก่อน ดูดติด โอเค หมวกก็เหลือศูนย์แล้ว เดี๋ยวจะมาลงตรงเมืองเราเพื่อเอาหลุมดำออกไปนะ เอ้า อ๋อ โอเค ติดโล่อะ อะไรเนี่ย เหมือนสลายโล่ตัวเองเลย แต่ไม่เป็นไร โล่ติดกลับมาเหมือนเดิม มา หมวกเขาหมดละ ขังกง โอเค ขังกงเรียบร้อย แล้วเมนูเชฟ เอ้า เมนูเชฟไม่ออกอ่ะ หมีอ่ะ เขาล้มเลย โอเค เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันนะทุกคน และในตานี้เนี่ยก็มาเจอกับเอลิเซ่นะทุกคน โอ้โห เป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยในแผนที่เนี้ย ในทอยเป็นคนที่สอง อ้าว ไอ้นี่เขาไม่ติด เดี๋ยวขอส่องจี้เขาก่อนนะ มีเครื่องทำลาย หมวกไทเทเนียม แล้วก็ไพ่ทาโร่หมี แล้วก็บัตรเชิญปาร์ตี้เนาะ โอเค เขาจะได้ดาวไหม ได้ด้วย อ้าว เขาเอาแค่อันเดียว แต่อันนี้เขาไม่ติดเลยอะ ดีแล้ว ไอ้ทลายค่ะ อ้าว ทอยหกติดคุกนะนั่น ไม่เป็นไร มา ตายแล้วละ เดี๋ยวจะเบิ้ลสิบสองไป โอเค ต้องรีบฆ่าเขาไม่งั้นเขารีชาร์จ แป้นติดสวย โอเค สร้างโล่มา ดูดเข้ามาหนึ่ง โอเค จัดการหมอไปก่อน เด้งมานี่ สร้างแลน โอเค เบิ้ลสิบสอง โอเค ได้สิบ ไม่เป็นไร โอเค หมดแล้ว จำกัดรอบ มาหลุมดำใช้ได้แล้ว มาลุ้นกันว่าเขาจะไปตรงไหน เอ้า ไม่ติดอีกแล้ว และไอเนี้ยความสามารถเพิ่มแปลงร่างเขาก็ไม่ติดด้วย เออ ไม่เป็นไรดีละ แต่จะได้รีบฆ่าเขา ไม่งั้นถ้าของออกนี่คือเราซวย เดี๋ยวเบิ้ลสิบสองไป ได้สาม ทุเรศมากเลยอ่ะ ทอยสิบสองออกสาม เดี๋ยววางหลุมดำไว้ตรงก่อล้างก่อน การเบิ้ล โอเค เราจะไปตรง นี้เมืองคูณสองตรงนี้ก่อน โอเคมา วางหลุมดำไว้หัวมุม เขาทอยสาม เขาจะสร้างอะดิ เฮ้ย แลนผมก็ออกด้วย เดี๋ยวจะทอยที่สี่สอง โอเค ออกสามไม่เป็นไร แป้น แป้นไม่ออก เขาทอยสิบเอ็ด ดีนะของเขาไม่ออกอะ ถ้าของเขาออกคือจบ มา เราจะทอยที่สอง โอ้โห ออกห้า ลุ้นแป้น โอเค โล่ขึ้นด้วย สร้างหลุมดำไว้ ตรงแลนด์มาร์คเขาก่อน เอาแล้วเป็นหลุมดำที่ถูกปลูกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตรง นี้ เอ้า ลืมไป มันไอ้นี่ได้นี่หว่า กลายเป็นสลายโล่ตัวเองเฉยเลย โอเค ทอยต่อ เดี๋ยวเรา โอ้ย เต่าหลุดมือไปสิบสองแล้วโห สลายโล่ตัวเองหมดเลยอะ วางหลุมดำไว้ตรงนี้ มานี่ โอ้โห ติดหมวกอีกแล้ว มา เขาจะไปไหน เขาทอยสิบตกหลุมดำแล้วนะนั่น มา ลงมา โห อุตส่าห์ไปวางเรียงนู่นหมดเลย เลือกเมนูเชฟครับ ได้อะไร ได้ซาลาเปาอีกแล้ว ทำไมได้แต่อันนี้วะ เราไม่มีตัดการ์ด เราจะทอยที่ โอ้โห ว่าจะทอยสาม แป้น โอเค โล่ไม่สร้างอะ วางหลุมไว้ตรงนี้ มานี่ โอเค โล่ขึ้นหนึ่งชั้น วางดักไว้ให้หมดเลย เขาจะได้ตาย โอ้โห ทอยต่ออีก โอเค เบิ้ลสอง ต้องเบิ้ลให้ได้ สวยงามมาก เดี๋ยวจะวางหลุมไว้ตรงนี้ ยังไงเขาก็ไม่รอดหรอก ถ้าเขาตกหลุมแล้วเขาก็มาตรงนี้อยู่แล้ว มา เขาจะไปไหน ทอยสองอ่ะจริงๆอ่ะ ถ้าเลื่อนของเขาติดอ่ะ เขาก็มีโอกาสที่จะเลื่อนหนีไปได้อยู่นะ อืม แต่ของเขาไม่ออกเลยอะ ดวงซวยจริงๆ มา เมนูเชฟได้อะไร ได้อะไรอ่ะ ซุกี้เหรอ มา กู้แล้วไหม อ้าว ล้มเฉยเลยเรียบร้อย ก็เป็นไงกันบ้างทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย